ครับผมวันนี้มีตัว1ดอก4จุดมารีวิวนะครับผมอีกหน่อยก็จะ1ดอกทองแล้วนะครับผม ครับผมมาดูรายละเอียดตัวละครครับผม ตัวนี้นะครับลบมาทั้งหมด 9,000 นะครับผมชนะ 5,000 กว่าแพ้ 3,000 นะครับผมอัตราชนะทั้งหมด 59% kill มา 90,000 นะครับผมแพ้ death 60,000 ครับดีทุกอย่างครับ kill death ทั้งหมด 57% headshot 18% ครับหนีลบมา 900 กว่าครั้งครับมาดูอาวุธในตัวครับตัวนี้มี Barrett นะครับผม point เหลืออยู่ 2,000 ครับ point เหลือนะครับผมอัค A3 DSL ยังไม่เปิด 3 วันนะครับผม คิด P90 นะครับผมตัวนี้คิด P90 ครับตัวนี้มีคิด P90 ครับ ส่วน snipe นะครับผมตัวนี้ไม่มีอาร์คนะครับผม ส่วน snipe นะครับผม snipe อันนี้ครับ snipe เขียวกับ Barrett นะครับผม snipe เขียว Barrett ครับตัวนี้ ส่วนซองนะครับผมซองควงซองดำนะครับผมซองควงซองดำซองลายม้านะครับซองควงซองดำอันนี้1วันครับ ส่วนพกนะครับผมพกโม่ก๊อก พกบอมครบหมดนะครับผมพกโม่ก๊อกพกบอม Desert Eagle พกโม่ก๊อกพกบอมครับ ตัวละครครับผม เบเล่1ใบครับฉายา1ช่องครับอันนี้เหลือ6วันยังไม่เปิดอีก3วันยังไม่เปิด1วันยังไม่เปิด2วันยังไม่เปิดครับ มาดู item ครับผม item อันนี้3ชิ้น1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 ชิ้นครับผม มาดูฉายาครับ ฉายาครับผมอาร์คนี่ ขาดอาร์คนะครับผมที่เหลือเกือบครบหมดนะครับ snipe ครบวิ่งครบพกเกือบครบลั่นเกือบครบ นี่ครับผม ตัวนี้ยังไม่มี step 2ครับเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดเลยครับ